จ้าสวัสดีจ้า
ไปเบิ่งยามมืดๆเนาะยามมื้อแลงครับ
ยามมื้อแลง
ก่อนกินข้าวแลง
ก่อนกินข้าวแลง
แพนด้ากันรุ่นเด้
เฮามา6 โมงนี่ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าเลยครับ
มาเก็บ
มา
ถ้ามื้ออื่นเช้ามันสิบานใหญ่โพด ไปเอาตาก่อน
บ๊ายบาย คุ้มค่ากินมากจน
อันนี้คนเหยียบ
นี่เด้ครับ เอา หมู่หนึ่งบ่แม่
หมู่หนึ่ง
นี่เด้ครับ นี่เด้ห้อยเหยียบไหม นี่เด้ครับ
อุ้ยต้องหัวเห็ดปวกตัวนี้ คนเหยียบมัน
บ่แม่นอัน นั่น
เอาอันนั้นก็แม่นปาดหัวใหญ่แท้น่ะ
ถ้าสมมุติว่า
เกิดได้อุ่ม
อัน ซุมนั้นมันท่วมงามๆกับซุมนี้บ่ทันละพ้นดิน
แพนด้าเอามีดมากินแพนด้า
เอามีดมากินไปละ
ให้รถกินหมด
อันนี้คนสีเป็นคนเหยียบมันเนาะ
งานด่วนครับ งานด่วนอีหลีอันนี้ เหลือจุ่มสุดท้ายครับ แต่ว่าเฮนะว่าเห็นอีกว่าสั้นครับ
จุ่มหนึ่งบ่
จก
เฮ้ย อันนี้ไผยายพร
จกเลย
อู้
ว้าว
มาเห็นบ่ มันคือเฮา
มากะฮาบ่
อันนี้บ่มีดอกมันเอาโลด
โอ้ได้หลายแท้ หมู่เดียวเด้นี่ ได้หลายบ่
หมู่เดียวครับ
สิเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเพราะยายนาเห็นไว้อีกแล้ว
ย่างไปอีกครับ
ไปแกงกินแซ่บๆน้ำกันมื้ออื่นเฮา
ต้องคุ้มกินให้ได้
เออมื้อนี้มันค่ำแล้วแซ่บอยู่เด้แกงใส่อันผักใส่มันยังแซ่บเพิ่นว่า
เฮ้ยแม่กินน้ำ
แกงกินเบิดครอบครัวนี่แหละ
แกงใส่เห็ดปวกเลย
ฮัลโหลกินครับ บ่อยใครกินน้ำเลยกินแต่
นี่แหละมันจังค่อยอันนั้น
กะจิบัดนี้กะสิบ่อยากให้ปวกอีกโดน
อยากคือเก่า
เอาเก่ามันอิ่ม
มื้อเช้าไปอีกยังไดว่าซั่นอยู่หม้องเขาเอานั่นน่ะ
ว่านี่เราเห็นว่า
เปล่าเห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยังนี่
เห็ดละโงก เห็ดละโงกกัน
เห็ดพอบ่นี่
หม้องเขาเอาหมู่บ้านนี่ล่ะ
มันมีแต่จุ่มมันหลายเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อ
เห็ดเพาะก็ได้เด้อ
อีหยังนี่
เห็ดละโงก
อีหยัง
พอสุบลูกแม่น
เอาผู้เฒ่าเลยอะ เห็ดอีหยัง
ใส่ลูก กินนำกันเด้อแกงเห็ดปวกมื้อนี้
เดี๋ยวจะเก็บผักติ้วครับ ใส่ผักติ้วนำบ่ ข้าวเดียวกับฟดแล้วครับ บ่ต้องตักเอาทั้งล่างเด้อเสียงควักๆปานนี้ เดี๋ยวจับไว้ให้ ว้าวเป็นตาแซ่บบ่ครับ
ไม่ดอกมันสิค่ะ
รถเลย
พร้อมแล้วครับ
เบิ่งหางเพิ่น
หอมบ่แกงเห็ดปวก
แพนด้าเอาไปเสิร์ฟแล้วแพนด้า
ตักตุ่มๆให้แน่เด้ออย่าตัก
อุ้ยนี่ดิขายไงนี่ดิ
บาน อย่าตักบานให้เด้อ
เออเป็นครัวสั่งได้ สมฟ้าวขี่รถขึ้นไปเมื่อวานนี่
อย่าฟังเพิ่นเอาแต่ขานั่นน่ะแม่
นี่ขายไงนี่ เออนั่นละนั่นละ
อันนั้นพุ่นพุ่นพร้อม
ใส่เอาขายเลย
มันน่าก็ตักเองแหม อันนั้นมันบ่แหม
ใส่เออขายไงเออนั่นละ
เอออันนั้นพร้อม
เอาไปเสิร์ฟก่อน
อีกอันนึง อีกอันนึงดอกนึงอีกดอกนึงอยู่หั่น เออดอกนั่นล่ะ
เสิร์ฟเออนั่นละไปเอาไปเสิร์ฟอันนี้ไป
เอาเบิ่งเบิ่งอย่าฟ้าวแม่เอาน้ำใส่ก่อน เอาน้ำใส่ซะก่อน
ห้องเพิ่นมากินข้าวนำเด้อ
มากินแกงเห็ดปวกน้ำพันดาเด้
แล้วกินแกงเห็ดปวกน้ำยายพ่นเด้อบัดนี้
เสิร์ฟแล้วครับของกินข้าวอยู่นี่แหละ อยู่หน้าบ้านครับข้างบ้าน เป็นจั่งใดขายไง
อ้าวหวาน
บ่แม่นลวกปากบ่น้อ แซ่บคือเป็นเบ้อๆๆแซ่บ
ขอขายยังไงเด้อมาแย่งขายยังไงมันดาเด้อ
ใส่เจ้าของเก็บดอกส่ำใด
บ่ลวกหรอกมันเย็นแล้ว
บ่เด้อ
เอา
เก็บขามือ
อัน เอากินนั่งลงกินให้
อ่ะซิมดู ซิมเบิ่งใกล้ๆ
มาเด้อกินแกงเห็ดปวกได้อบัดนี้แล้วล่ะ ว่าแต่สิได้กินนี่ได้ในปีนี้
นี่ ขอนี่ขอขาใหญ่
ใส่ขายไงกินให้เบิ่งอีกดู ซิมเบิ่งดู
โอ้ย
แม่นลวกปากอีหมอบ่ล่ะ
โอ้หวาน
<laughs>
บ่เห็ดปวกมันเย็นแล้ว
เออ
ลวกปากตินั่น
โอ้ยพ่อใหญ่
หวานบ่แม่
หวานดีอยู่ แซ่บพร้อมแล้วว่าเอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำล่ะ
อื
<laughs> แกงเห็ดปวกมื้อนี้
ม